ด60เด็ก60 65มีเบิด เล่าว่าขันอยากมาเบิ่งเสียงอีสานอยากมวนนะให้มาเด้อ ให้มาอยากกินหยังแซ่บๆให้เจ้ากินไปบอกแฟนเพลงเฮาเด้อว่าซั่น ค่ะ ซึ่งตอนนี้ ด้วยความหักจากใจแม่ยายนกน้อยและขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนกราบลงกลางใจของพี่ของน้องสุคนอันนี้มือนี้เฮาสิมวนสอดแจงสำหรับผู้มามวนให้ใจกันเนาะให้ใจกันค่ะด้วยรักและห่วงใยจากใจลูกหลานบ้านตองห้าลูกๆแม่ขอบคุณสุขคนกับพลังทุกๆพลังที่ห่วมเดินทางมาจนมาหอดคนรุ่นใหม่เจนใหม่จนหอดคนรุ่นใหม่ค่ะฝากพ่อฝากแม่สุผู้สุคนให้ซอยกันโจมในเด้อซอยกันเชียร์เด้อพี่น้องเด้อซอยกันเชียร์เนาะมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดคอนเสิร์ตนี้เพื่อพ่อและสืบสานตำนานเสียงอีสานไปให้ทำทุกๆพลังของลูกๆเราทำให้ดีที่สุดในวันนี้ขอบคุณอีพ่ออีแม่สุผู้สุคนเด้อยายนกน้อยอยากบอกว่า ยายนกน้อยฮักอีแม่เด้อจ้า ค่ะฮักพ่อฮักแม่ฮักพี่น้องเฮาสุคนเด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องแล้วค่ะขอบคุณไปฮอดบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์โดยนายห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมค่ะ ขอขอบคุณ
ขอบคุณบริษัทท็อปไลน์แล้ว ขอบคุณพี่น้องผู้ที่เข้ามาชมมือนี้ ให้การซื้อขนมปังโกเบถุงละ60 บาท ขายขนมปังเพื่อพ่อ ขายขนมปังซอยพ่อกับพญสลีมาขายขนมปังโกเบมาคู่กับปลาแดกแซ่บปลาร้านัวของแม่นกน้อย ปลาแดกแม่นกน้อยใส่หน่อยแซ่บหลาย กันใส่หลายเลยเข้ม
บ่ได้ขายดอกปลาแดก
ฮะ
คันสิเว้าแนวนี้
ไม่น่ะ
เอาจังใดจังว่าใส่หน่อยแซ่บหลายใส่หลายเข้ม
เอาปลาแดกมันก็แนวเข้มเนาะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่กับพ่อน้องผู้ดีตัวเนาะบ่ว่าแต่พ่อใหญ่หลอดเด้อพี่น้องเด้อ อย่างนี้แม่ใหญ่ต้อยก็ยังอยู่ที่เราจะ 10% นี่ล่ะ เมื่อเช้านี้ได้หายน้ำกันแล้ว มันนี้พ่อใหญ่จารีก็เลยกับแม่ใหญ่นกหัวอกเดียวกันจักไผที่เป็นพี่เป็นน้องจักไผที่ได้ว่างผ่าไผก่อนกัน
เอาแนว
เราพี่เราน้องนี่เนาะ
เอาละเอาละเนี่ยมันได้จะตกปั้นว่าสั่นนี่ฝรั่งได้นี่แม่จ๋าสองนางนี่สิปั้นให้เป็นนางเอกใหม่สนับสนุนเด้อแม่จ๋า แล้วก็มาสมัครอีกกันหลายหลาย
มือนี้คือส่งเป็นอังอังสันเด้อเดี๋ยวนี้
อังบ่
อังอยู่ค่ะ
บักลามาพีกันน่ะไอ้น้อยสองเท่านั่นอย่าไปไก่ยาวิหลายซ้ำกันเอาโลด เอาวัน อันซื้อว่าจังใดก็ล่ะ
น้องคำหลวงครับ
น้องคำหลวงลูกไผ
ลูกแม่นกน้อยครับ
ผู้ใดละเป็นพ่อ
พ่อหลอดครับ
ใหญ่เป็นบ่าวแล้วอีแม่น้องคำหลวงพาไปหาพ่อเพิ่นไปให้กอดกันน้องไม่อยากมาเลยเพิ่นว่ามื้อนี้เฮามามวนมื้อนี้เว้าสู่ฟังเนาะเว้าสู่ฟังเรื่องเล่าหลากหลายซึ่งอันนี้ส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่น น้องยังก็ลานี่
สวัสดีครับน้องภาพเสียงอีสานครับผม ลูกแม่หน่อยครับ
หลายคักหลายแน่แม่เอ้ย ลูกแม่หน่อย นั่งหน่อยนี่เป็นหางเครื่องรุ่นบุกเบิกอันนี้ลูกใหญ่เป็นบ่าวแล้วเตยเย้าๆบ่ล่ะหรือสิเฮ็ดอีหยังก็
ค่ะ พาพี่น้องมวนจ้า
เฮามวนเนาะผู้ใดสิอยู่สอดแจ้งแน่แม่
จ้า
อ่ะบัดนี้สิเว้าแต่เรื่องมวนเด้สอดแจ้งสุขภาพแข็งแรงนะแม่เด้อสาธุสาธุสุผู้สุคนอ่ะยาวๆไปเลยเด้อ
จวดมากค่ะสำหรับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกเฝ้าซื้อบัตรเด้อค่ะ
ฝากน้องเสลาเด้อพี่น้องเด้อน้องพามเสียงอีสานค่ะ
ไว้ ว่าหัวใจ ยังจำได้อยู่บ่ ละส่วนอ้ายใจจดจ่อบ่เคยลืมมือนั้นยังจำมันบ่หวั่นไหว และกลับมาเด้อ บูชาเทียนธูปดอกไม้ ไปไหว้ปู่ย่านำกัน กลับไปอยู่ไสละจอมฝัน จังบ่หัน ขึ้นมา พอ
ฝากน้องภาพ เป็นสมาชิกของเฮาทีมงานเสียงอีสานฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่ๆน้องๆอีกคนแน่เด้อค่ะ
ใจเฝ้ารอยังวันคำขอก็ยังรักผูกพันเพราะน้องคือคนสำคัญที่รักกันมาชื่อคำสัญญาหรือว่าจะไม่ ก็คอยตั้งตาหน้าคำจะโนดคง ไปบน สะอื้นนั่นคือทาง ไว้ลงดวงตา ให้เขากลับมาทวงสัญญาอีกที คุกเข่าลูกร้องสายตาของเขาก็พูดอยู่ที่ มันเหงาพูดเอาไม่ดี วันนี้ต้องมาเดียว ได้ ไปแค่อายบอกว่าหลายคนที่มือสีลายใจไอ้บอกว่าหลายคนที่มือสีลายปากไก่แต่หัวใจไก่ไม่เคยบอก แต่สมัครเป็นสีหาคำดความจริงใจคือคนบางคนรักกับความเดียวหลายปีแล้วหลายปีลงการเจ้าเคยบอก อายบ่มีที่ไหน ที่โค้งที่กล้าให้อายมีหัวใจมาเป็นที่ในหัวใจเอาไว้เพียงแค่เธอที่คำชะโนดยังรอเจ้าอยู่เสมอ อย่าปทุมมาผู้สีสุโธเคยดวงใจ ให้หวนกลับมาพบเธอลูกยังตั้ง ตาคอย ไปไหลลงลอยอายยังคอยเฝ้าหาเบอร์เก่าเจ้าโทรมาก็ มีสาย เวลาก็เงียบหายบ่อยไปคอยถามว่าพี่ไม่เคยสนใจก็ดีที่สัญญาคนจนหน้าก็เคย
ขาวบ่เห็นมาในวันออกพรรษาอาวร ใจลอยนางคอยคอยเปิดใจลอยนางคอยคอยเปิดสัญญานัดเจอวันเที่ยวจะกลับคนใจดำคำชะโนดนัดไว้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 ไปจอยสั่งบ่มาค่ะเราอยู่คำชะโนดแฟนทีใช้คนหนึ่งที่เธอเอาทีมันเหงาเต็มที่ทาง ผู้คอยน้องเออ
ขออนุญาตก่อนล่ำเที่ยวเขาดอรอแฟนนะพี่น้อง พี่น้องที่ทางบ้านก่อนนับกันมวลมวลเด้อ
มอบพิเศษสำหรับแม่เดี่ยวแพรวาสุภารัตน์ด้วยนะคะ
คุณเอวลอยค พระเอกมากของคุณเบสดาวรุ่งเสียงอีสาน สวัสดีพี่น้องทางบ้านนำเด้อ
หาดจนไอ้โดนเหยียบยามมาก่อนว่าเบิ่นที่เห็นขาวอ่อนผู้สาวคนสวยแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าโชคอำนวยที่สาวคนสวยจานมาใส่โอลอย เป็นตาได้เห็นมาก็ขาวอ่อนหน้าทองแม่ขาวจะอ่อนแล้วใจ สอย ผู้ใดสิว่ากล่าวหาว่าบอเรียบร้อยแต่ความเป็นไอ้คนทำไปขอบคุณเอลอยได้ อีหลีเด้ออีหลีเด้อเห็นแล้วเพ้อเบิ่งตาข้างเบิ่งตาข้างยังสะทางได้จอบเบิ่งแต่มองหากบ่ได้ บ่ได้ยันตีอายว่าบ่ควร ว่าบ่ควรยันตีอายว่าบ่ควรเด้อ สิ่งที่สมควรและมีจำนวนจำกัดน้องก็ยังอนุญาตให้คนทั่วไปได้มองเห็น ขอโทษหลายๆที่อายมองนั้นเกินความจำเป็นเป็นห่วงเสนอเดือเย็นยานหนาวสั่นเป็นหวานเป็นไอเจ้ามีน้ำใจเปิดโปงอยู่ในร่มผ้าช่วยชีวิตให้มีชีวาบำรุงสายตาผู้ยากไร้ บอกเป็นหัวหมูหลวงเกินชมตัวด้านจิตใจแต่มองก็เป็นกระใสเติมแรงให้ใจยืนสู้ บอกเกิดบ่ปัน บอกเกิดบ่ปันว่าเป็นนั้นคืออาย คืออายสาวคนไทยเพิ่นไกลห่างเห็นแนวทางเจ้ายังเวียน ยังเวียนคือเห็นอายบ่แม่นคน บ่แม่นคนคือเห็นอายบ่แม่นคน โลกนี้กลายบนเพราะว่ามีคนแบบเขียนกลอยบอกพระคุณสาวเอวลอยที่เจ้าเกื้อกูลเป็นผู้ติดตามด้วยคนคืออายได้รู้ว่าโลกนี้ยังโซฟาดึงใจให้ลืมปัญหาวันนับเวลาก็เกินพอ ดีอยู่นอ ดีอยู่นอแต่อยากขอเอาไว้ ตั้งเอาไว้อย่าเปิดได้ไอเป็นห่วงย่านสูงใจบอกกวง บอกกวงเขาปองร้ายระวัง ระวังเขาปองร้ายระวัง ให้ระวังสาวอยู่ลอยให้ระวัง ให้ระวังสาวอยู่ลอยระวังเด้อ
เอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียง มีบ่นอยากแก่เสียว อาการกับผู้เราก็มันเศร้า ต้องทำเสียง เสียงเพลงมาโดนใจ ต้องเดาใจ ผู้มาลูกนี่แสดงว่าเอวยังบ่ดีได้เนาะแม่เนาะ
รุ่นพี่ลอกไปแล้วบัดนี้ฝากรุ่นน้องน้ำแน่ค่ะพี่น้องร้านแท้ๆของคุณแม่น้องหน่อยอุไรพรนะคะ นั่นก็คือน้องหุ้นส่วนนะคะ เป็นสมาชิกใหม่ของเราทีมงานเสียงอีสานหนึ่งผลงานเพลงค่ะอ้ายที่จันหลายใจค่ะ ฝากไปเด้อพี่น้อง
คนเขา ว่าลือว่าพี่จันแอบไปผูกพันกับสาวไกล หลายคนก็เอ่ยว่าพี่จะไปเป็นเพื่อนกับบิน หลายคนก็บอก อยากลาให้ลาไปสิ้น อย่าเล่นลิ้นนะพี่จันสาวก็มีสาวฟังที่ฟังโทก็มาถ้าได้พี่จันอีตาหารักต่างแดงก็แฟนทางบ้านพี่จันจากใจข้ามเขาใหญ่ไปต้นอีสานดอกคุณเสียงแคนจึงมันทางเลือจึงห่างหันไม่สนชอบคนใจบ้านเพราะเอ้ยพี่จัน หลายใจ เสียงน้อยคือไล่ลืมสนพันแก้วเดียวกันแค่ได้สนเดียวพอเดียวพอเหลียวคนถึงใจทอนน้องมาก่อนได้แถวมองคนเขามารุ่นมาได้ควงใช้สิงป่าดุดวิ่งทางเดินทิ้งไฟยาอายปลำปลำดักดินเลย